สำนักดาบเทียนเหอเตรียมสั่นสะเทือนภายใต้เรือเหล็กของกองทัพของข้าได้เลย
นั่นมันอะไรกัน ไม่แจ้งบอกคงเป็นศัตรูหรือไม่ใช่มิตร รีบรายงานพี่ทรงเหมิน
นี่คือ ข้ารู้สึกได้ถึงลมหายใจของนายท่านในเรือแปลกๆลำนั้นเป็นไปได้ไหมวะ ไม่ต้องตกใจเปิดรูปแบบกระบี่เล็กพันเล่มทันทีเตรียมพร้อมป้องกันศัตรู พี่เทียนหลงหากมีศัตรูมาท่านต้องการแจ้งเจรจากันก่อนหรือไม่ ไม่ต้องการตราบใดที่ไม่ใช่เพื่อการโจมตีเต็มรูปแบบของอาณาจักรหิมะก็ไม่มีใครในอาณาจักรวิญญาณเหนือนี้สามารถฝ่าแนวป้องกันภูเขาของเราไปได้ ตอนนี้ผู้นำนิกายอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญในการรวมอาเลดาบเจ็ดดาวเข้าร่วมกับร่างกายของเขาตราบใดที่เขาประสบความสำเร็จความแข็งแกร่งของเขาสามารถก้าวกระโดดไปถึงนักบุญศักดิ์สิทธิ์ระดับเจ็ดดาว ความแข็งแกร่งของนิกายของเราจะเพิ่มขึ้นด้วยนี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆอย่าให้ใครไปรบกวนเขาได้ น้องเล็กคนนี้เข้าใจแล้ว ต้องหาทางไปแจ้งข่าวนี้กับนายท่านทราบให้เร็วที่สุดแล้ว ฮ่าฮ่าเจ้าต้องการปิดขั้นข้าด้วยเกาะที่เบาบางเช่นนี้งั้นหรอช่างฝันจริงๆ พวกเจ้าคือใครทำไมเจ้าถึงมาโจมตีนิกายดาบเทียนเหอของพวกข้า เจ้าก็ให้นิกายดาบเทียนหือข้าเผาและปล้นอาณาจักรอัคคีของข้าและทำชั่วไว้มากวันนี้ข้าต้องการให้พวกเจ้านิกายดาบเทียนหือหายไปไม่ให้เหลือเลย
อะไรกันพวกนั้นมาเพื่อล้างแค้นให้อาณาจักรอัคคีจริงๆงั้นเหรอ เมื่อใดกันที่อาณาจักรอัคคีมีพลังที่ทรงพลังเช่นนี้
อย่าไปกลัวรูปแบบกระบี่เล็กนับพันที่ข้าส่งไปนั้นได้รับการเสริมความแข็งแกร่งโดยบรรพบุรุษในอดีตและสิ่งนี้สามารถต่อสู้กับศิลปะการต่อสู้ระดับหกดาวได้พวกนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราอย่างแน่นอนข้าแนะนำให้เจ้าถอยหนีเมื่อเผชิญหน้ากับความยากลำบากเช่นนี้ โจหลิงมาลองใช้วิจิตรอาเลขนาดใหญ่ของพวกเรากัน ขอรับ ทหารของกองทัพมังกรใช้จิตวิญญาณของรูปแบบการต่อสู้ ทหารของกองทัพมังกรใช้จิตวิญญาณของการต่อสู้ครั้งแรก ย่า ย่า
เย่เย่เย่พวกเราชนะแล้ว แน่นอนว่าการก่อตัวการป้องกันของภูเขาของพวกเรานั้นอยู่ยงคงกระพันอยู่แล้ว นิกายเทียนเหออยู่ยงคงกระพัน
ฮ่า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  เจ้าไม่สามารถทำลายแนวป้องกันภูเขาและทำลายนิกายเทียนเหอของพวกเราได้หรอกรีบถอยกลับไปซะมิฉะนั้นเมื่อข้าส่งผู้นำนิกายออกมาที่นี่เจ้าจะมีแต่ทางตัน ข้าน้อยไร้ความสามารถทำให้อับอายต่อนายท่านโปรดลงโทษข้าด้วย ไม่เป็นไรรูปแบบของดาบนี้มีความแข็งแกร่งและเป็นปกติที่เจ้าจะไม่สามารถเอาชนะมันได้ ให้ข้าได้เจอเขาแบบตัวต่อตัว จู่ๆหมึกสีดำนี้ก็ยังมีชีวิตถึงเวลาที่เขาต้องแสดงบทบาทแล้ว ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็จบกันไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ บาย